ใช่ ผมคิดว่าแต่ทางที่เขาอยากให้เกิดที่สุดคือ soft land หรือว่า land แบบที่เขาต้องการนั่นคือลดไม่เยอะหรือไม่ต้องลดด้วยซ้ำหรือลดนิดเดียวหรือ ก็ค่อยๆให้เศรษฐกิจมัน soft คำว่า soft landing ที่พาเวลต้องการในความเห็นผมนะก็คือ เศรษฐกิจสหรัฐ โต Q on Q อ่อนๆหรือไม่โตหรือติดลบนิดหน่อยแค่ไตรมาสเดียวแล้วกลับมาได้นั่นแหละคือ soft land ของเขาว่าตรงนี้จบละแล้วฉันก็ประคองดอกเบี้ยลดไปหน่อยช่วยนิดนึงแล้วกลับมาเดินกันใหม่ผมว่านี่คือสิ่งที่เขาต้องการสิ่งที่เขาอยากได้ที่สุดครับก็คือ soft landing ของสหรัฐแต่ว่าถ้าเป็นแบบเนี้ย EM จะดีมากตลาด EM จะดีมากเพราะว่าถ้าเป็น global soft land ก็เท่ากับ EM take off ผมเชื่ออย่างนั้นเพราะว่าตอนแรกเรากลัวกันว่ามันจะลง landing แบบแรงสุดท้ายไม่เกิด เพราะนั้นเนี่ยถ้าปีนี้ มันต้อง land สักทีเพราะ2023เนี่ยไม่มีถดถอย24ก็น่าจะต้องมีอะไรเกิดขึ้นบ้างแต่ถ้ามันถดถอยเบาเนี่ย EM จะ take off ทันทีครับแล้วก็ผมคิดว่าหุ้นไทยปีหน้า
ค่ะ
ควรจะต้องดีขึ้น ควรจะต้องดีขึ้นกว่านี้นะครับ
ค่ะในปรากฏการณ์ถ้ามี EM take off จริงๆนะคะตลาดที่จะมานะคะคือเราดูทั้งตัวที่เป็น emerging market เลยก็ได้นะคะว่าตลาดไหนน่าจะได้ อานิสงส์จากเม็ดเงินนะคะแล้วก็คือคำถามก็สำคัญนะคะในบ้านเราเนี่ย มีโอกาสไหมที่จะได้เกาะกระแส EM take off ด้วยเช่นเดียวกันและเราจะได้กลับมามากน้อยแค่ไหนนะคะปีนี้ขายไปเป็น 170,000 นะคะปีหน้าจะมาได้เท่าไหร่นะคะจะพาดัชนีเราไปได้ไกลแค่ไหนคะคุณกัน
ผมว่าเอาแค่เดือนนี้ก่อนผมว่าเดือนเนี้ยชัดเลยว่าเดี๋ยวฝรั่งจะหยุดคริสต์มาส เพราะฉะนั้นเขาทำงานประมาณเข้าใจว่า2อาทิตย์แรกนะโบรกฝรั่งจะทำงาน2อาทิตย์แรก ผู้จัดการกองทุนที่เป็นต่างชาติเพราะฉะนั้น ผมคิดว่าถ้า2อาทิตย์แรกเขาหยุดขายหรือเขาไม่ขายต่อแล้วแล้วเป็น ข้างหลังมันจะมีกองทุน TESG เข้ามาเพราะฉะนั้นเนี่ยเชื่อว่าเดือนนี้ มีลุ้นนะมีลุ้นว่า SET ต้องเป็นบวกเพราะว่าแรงขายของฝรั่งหยุด และจะมีแรงซื้อเข้ามาใหม่ จะ 5,000 ล้านจะหมื่นล้านจะเท่าไหร่อันนี้เดี๋ยวว่ากันว่าคนจะซื้อTESG Fund ตรงนี้มากน้อยขนาดไหน นะครับ ส่วนปีหน้า เนี่ยก็ต้องบอกว่า EM Take Off เนี่ยก็คงจะเป็น ไม่ใช่เราที่เป็นตัว lead ต้องพูดอย่างนี้เราคงจะเป็นตัวกลางๆหรือกลางที่ท้ายๆนะครับแต่ว่า
ค่ะ
ด้วย valuation ที่ undemanding หรือว่ามัน เทรดอยู่ประมาณ15เท่า PE ต่ำสุดในรอบกี่ปีก็ไม่รู้ price to book -2 SD ก็เท่ากับโควิดช่วงระบาดระลอกแรกที่900จุด แรงขายคงไม่เกิดแต่ว่า ซื้อตรงนี้มันต้องรอไงซื้อตรงนี้มันต้องรอนิดนึงและถ้าสมมติ EM take off จริงเราคงจะขึ้นไปได้อีกหน่อย 1,450 ตรงเอาให้ถึงก่อน 1,500 นี้ว่ากันเพราะฉะนั้นเนี่ยเชื่อว่าปีหน้าคงจะเป็นคนอื่นๆที่ lead เราไม่ใช่เรา lead ครับน่าจะเป็นญี่ปุ่นนะในความเห็นผมญี่ปุ่นตัว lead จีนกับไทยคงจะเป็นแบบ บ๊วยๆอ่ะแต่ว่าเชื่อว่าดอลลาร์อ่อนถ้าดอลลาร์อ่อน soft land EM take off ยังไงเราก็ไปด้วยฮะแต่เราจะไม่ใช่ตัวหลักแค่นั้นเอง